หนังสือเสียงเรื่องร้อยป่าเล่มที่หนึ่งบทที่เจ็ดหนุมานแผลงฤทธิ์ หลวงพี่ฟื้นเป็นหัวหน้าจัดการเรื่องการสักในตอนบ่ายวันนั้นโดยได้รับอนุญาตจากท่านสมภารให้ประกอบพิธีได้อาจารย์ศักดิ์เป็นพระสูงอายุมาจากวัดต่างจังหวัดเป็นผู้ทรงวิทยาคมในวิชาการอยู่ยงคงกระพัน มีพระเณรหลายองค์และลูกศิษย์วัดอีกหลายคนซึ่งรวมทั้งเสือเจ้าก้อนเจ้าโตเข้าร่วมในการสักครั้งนี้การทำพิธีได้ไปทำกันในโบสถ์ต่อหน้าพระประธานพิธีสักนี้นานๆจึงจะมีทำกันสักครั้งเสือซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อนจึงเฝ้ามองอย่างสนใจคนที่จะเข้ารับการสักจะต้องไหว้พระและกราบพระอาจารย์เสียก่อนแล้วจึงนอนคว่ำกับพื้นเลิกสบงหรือกางเกงให้ต่ำลงไปใต้สะโพกจากนั้นอาจารย์ก็เริ่มเขียนวงกลมด้วยหมึกบนสะโพกนั้นแล้วจึงเขียนเป็นลายรูปตัวหนุมานในท่าจะเข้าโรมรันพันตูลงไปในวงกลมนั้นอีกทีหนึ่งมีลูกศิษย์มาคอยช่วยเหลือในการสักถึงสี่คนโดยนั่งทับขาที่เหยียดยาวนั้นสองคนทับหลังและจับแขนยึดไว้อีกสองคนผู้ที่ประเดิมเข้ารับการสักครั้งนี้ก็คือหลวงพี่ฟื้นนั่นเองเสือนึกสงสัยในใจหันไปกระซิบถามเจ้าก้อนสักแล้วคลั่งหรือเปล่าเขาไม่เรียกว่าคลั่งหรอกเจ้าก้อนกระซิบบอกเขาเรียกว่าขึ้นเห็นอาจารย์ว่าสักตัวเดียวไม่อาละวาดไม่ขึ้นง่ายต้องสักสองตัวไม่ขึ้นสักไปจะมีประโยชน์อะไรมีสิเขาว่ามันช่วยให้เรากำลังกล้าแข็งขึ้นสักตัวเดียวนี่แหละเวลามีศัตรูจะมาทำลายเราภาวนานึกถึงครูบาอาจารย์ใจเราก็จะกล้าขึ้นไม่กลัวศัตรูเมื่อกี้ได้ยินเขาพูดกันว่าสักลิงลมหรือหนุมานนี่แล้วใจคอจะร้อนรนเจ้าโตเอียงหน้ามาพูดบ้างถ้าอย่างนั้นเมื่อสักแล้วพวกเราจะต้องพยายามบังคับใจให้มากขึ้นกว่าเดิมเสือว่าตอนนี้ทำไมเขาจึงขึ้นนั่งทับกันแน่นหนาอย่างนั้นล่ะอ้าวเอ็งไม่รู้อะไรสักนี่มันเจ็บแทบตายก็เอ็งไม่เห็นเหล็กแหลมที่ใช้สักนั่นเหรอแหลมคมยังกะอะไรดีเวลาสักเจาะลงไปในเนื้อนี่มันเจ็บปวดเข้าไส้นะขืนไม่มีคนกดทับไว้ประเดี๋ยวคนถูกสักดิ้นพลาดพลาดก็สักไม่สำเร็จเสือมองตามที่เจ้าโตชี้ให้ดูเห็นเหล็กแหลมด้ามยาวสีดำๆปลายของมันคมกริบมีอยู่ประมาณสี่ห้าอันมีถ้วยใส่น้ำมันวางไว้ใกล้ๆสักที่ตะโพกยังดีไม่เจ็บเท่าไหร่ที่หลังเจ็บกว่า เจ้าก้อนบอกที่เจ็บมากก็ตรงหน้าอกเพราะมันตรงกระดูกเป๋งเอ็งเคยสักมามั่งหรือยังเสือถามเคยนิดหน่อยเคยยังไงกันเคยนิดหน่อยเอ็งสักที่ไหน ที่หลังเจ็บอย่าบอกใครเชียวเจ้าก้อนกระซิบแต่ใจมันยังไม่ห้าวถึงอยากจะสักหนุมานอีกสักตัวเขาว่าอาจารย์องค์นี้เก่งนักหนาสักแล้วเรื่องอยู่ยงคงกระพันรับประกันได้ขณะนั้นการสักกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วอาจารย์ผู้ชราภาพหยิบเหล็กแหลมจุ่มน้ำมันแล้วนั่งบริกรรมคาถาอยู่อึดใจใหญ่ทุกคนในที่นั้นนิ่งเงียบหมดควันธูปที่จุดไว้ลอยขึ้นเป็นสายเปลวเทียนลุกตั้งตรงไม่สั่นไหวครั้นแล้วอาจารย์ก็จะหลดปลายเหล็กแหลมซึ่งเรียกกันว่าเหล็กจานจ่อลงตรงรอยหมึกที่เขียนไว้แล้วแทงจึกลงไปหลวงพี่สะดุ้งเฮือกตัวเกร็งยิ่งอาจารย์พุ่งเหล็กแหลมลงมาทีๆตามรอยวงกลมที่เขียนไว้หลวงพี่ฝืนก็ยิ่งบิดตัวด้วยความเจ็บปวดจนต้องมีพระขึ้นนั่งทับที่หลังอีกองค์หนึ่งเลือดข้นเข้มไหลซึมออกมาจากแผลที่สักเห็นแล้วหน้าหวาดเสียวการสักดำเนินต่อไปอีกนานกว่าจะครบลายของหนุมานที่กำลังเต้นพยองอยู่ในวงกลมนั้นเสือเข้ารับการสักเป็นคนที่ห้าขณะที่อาจารย์เขียนรูปรอยด้วยปากกาก็รู้สึกเจ็บอยู่หน่อยๆแล้วพอเหล็กแหลมแทงจึกลงมาเจ็บจนสะดุ้งเฮือกในตาพร่าวูบเสือกัดฟันกรอดหลับตาแน่นรู้สึกเหมือนกับว่าหนังกำพร้าจะติดไปกับปลายเหล็กแหลมเพราะมีเสียงดังหนึบหนึบช่วงเวลานั้นดูมันช่างนานแสนนานเหลือเกินและแสนจะปวดร้าวทรมานด้วยแต่ความอยากได้วิชาหรือของดีทำให้จำต้องทนหลวงตาคอยพร่ำย้ำอยู่เสมอว่าความอดทนเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ในที่สุดการสักก็เสร็จสิ้นลงเมื่อลุกขึ้นก้มลงกราบอาจารย์ก็เป่าลงบนกระหม่อมเบาๆเสือรู้สึกขนลุกซ่าไปทั่วทั้งตัวทันทีอำนาจลี้ลับบางอย่างในทางไสยศาสตร์ทำให้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นว่าบัดนี้ตนเองมีของดีประจำกายแล้วหัวใจพองโตและฮึกเหิมขึ้นมาอย่างประหลาดเจ้าก้อนเข้าไปรับการสักเป็นอันดับต่อไปส่วนเจ้าโตนั้นสักเสร็จแล้วก่อนเสืออีกพักใหญ่ๆก็เสร็จก็ชวนกันออกมานอกโบสถ์ทำพิธีวันนี้ต้องมีการฉลองกันนิดหน่อยเจ้าโตเอ่ยข้ามีอยู่หลายบาทออกไปหาอะไรฟาดกันที่ปากตรอกวัดดีกว่าฮ่าพอสักเสร็จก็จะหาทางฟาดปากใครแผลงฤทธิ์เชียวเหรอไอ้ก้อนเหรอไอ้บ้าข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นโว้ยข้าข้าก็รู้โว้ยรู้โว้ยแล้วทำไมถึงเสือกพูดละโว้ยจะโว้ยกันไปถึงไหนเสือว่าอ้าวจะไปไหนก็ไปทั้งสามเดินออกมาพอพ้นเขตวัดก็มีเด็กชายวัยสิบขวบคนหนึ่งวิ่งหน้าตั้งเข้ามาพี่โตพี่โต มีคนเขาฝากจดหมายมาให้เด็กคนนั้นบอกพร้อมกับส่งซองจดหมายให้เจ้าโตยื่นมือไปรับพร้อมกับถามจดหมายของใครวะของพี่โตนั่นแหละเด็กคนนั้นบอกซ้ำและวิ่งกลับไปเจ้าโตจัดแจงฉีกซองดึงเอากระดาษภายในออกมาคลี่อ่านพร้อมในตามันก็เบิกกว้างเพราะจดหมายนั้นมีข้อความที่มันไม่คาดฝันว่าจะได้รับเลยพี่โตที่รักฉันเสียใจในเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนนั้นเหลือเกินฉันเองไม่มีโอกาสจะช่วยเหลือพี่โตเพราะฉันเป็นผู้หญิงอยากรู้ว่าพี่โตเจ็บป่วยอย่างไรบ้างจะเข้ามาหาก็ไม่กล้าเป็นผู้หญิงจะเข้าไปหาผู้ชายถึงในวัดในวามันไม่เหมาะนี่ฉันผ่านมาที่ปากตรอกหน้าวัดถ้าพี่โตคิดถึงฉันละก็ออกมาหาฉันที่ปากตรอกหน่อยนะจ๊ะจากฉันน้ำเชื่อมจดหมายอะไรวะโตเจ้าก้อนถามน้ำเชื่อม เจ้าโตตอบสั้นๆตามันกำลังอ่านจดหมายฉบับนั้นทวนเป็นเที่ยวที่สองหาน้ำเชื่อมวะข้าคิดไม่ถึงเลยเจ้าก้อนหันไปมองหน้าเสือมันชักจะยังไงยังไงเสียแล้วแฮะโตเสือเรียกจดหมายที่เอ็งอ่านนั่นเป็นจดหมายของใครเรื่องอะไรเจ้าโตเงยหน้าจากน้ำเชื่อมไงล่ะข้าบอกตั้งสองหนแล้วไม่ได้ยินเหรอได้ยินแต่ยังสงสัยน้ำเชื่อมเนี่ยมันชื่อคนใช่ไหมก็ใช่นะสิแล้วกันแม่ค้าที่ข้านั่งจีบเมื่อคืนที่เกิดเรื่องนั่นไงเวลานี้เขากำลังรอข้าอยู่ตรงปากตรอกเขาเขียนจดหมายฝากเด็กมาให้เขามีธุระอะไรเปล่าเขาคิดถึงข้าเขาหยุดชะงักนิดหนึ่งหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเขารักข้าโว้ยเจ้าก้อนได้ยินถึงกับผวาหา รักเองเอออุ๊ยตายไงเป็นงั้นไปได้อย่ามาดัดจริตทำหมันไส้เดี๋ยวข้าก็เหวี่ยงลูกหลังพับเขาให้ไปเดี๋ยวเสือทวงถ้าเองจะไปพบกับคู่รักของเองข้ากับก้อนก็ไม่ไปด้วยละไปเถอะข้าต้องการให้เองสองคนรู้จักกับน้ำเชื่อมด้วยแต่ข้ายังสงสัยสงสัยอะไรเล่าไม่ต้องสงสัยตามข้ามาเดี๋ยวจะหายสงสัยไปเองเจ้าโตตัดบทและออกเดินนำอย่างองอาจด้วยหัวใจที่พองโตคับทรวงอก เสือหยุดพูดสะกิดก้อนให้ออกก้าวตามแต่ใจยังไม่ยอมหยุดสงสัยทำไมผู้หญิงขายอ้อยคนนั้นจึงมาชอบพอกับเจ้าโตซึ่งเป็นเพียงศิษย์วัดไม่มีการงานทำเป็นหลักฐานและก็ใช่ว่าจะสะสวยรูปหล่ออะไรนักหนาอีกอย่างหนึ่งก็คือจดหมายนั่นผู้หญิงคนนั้นเขียนขึ้นเองจริงๆหรือเขียนที่ไหนเมื่อไหร่นึกๆไปแล้วมันอดคิดไม่ได้ว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังสักอย่างขณะนั้นเวลาบ่ายสักสองโมงเศษแดดยังร้อนในตรอกนั้นเงียบเชียบเพราะบ้านในตรอกวัดนั้นมีอยู่เพียงไม่กี่หลังและอยู่ห่างๆกันเอ็งเห็นเอ็งต้องตะลึงไอ้ก้อนเจ้าโตว่าน้ำเชื่อมของข้าสวยหยดย้อยหยาดเยิ้มนักหนาถึงกับหยดแมะแมะมดตอมยุบยับไหมวะเจ้าก้อนอดแย่ไม่ได้เอ็งอยากยั่วก็ยั่วไปข้าไม่โกรธไม่ถือจริงนา เวลานี้ก็มีเองกับเสือเท่านั้นที่ข้านับว่าเป็นเพื่อนนอกนั้นมันไอ้พวกลูกกระจอกไม่มีความหมายไม่มีฝีมือแปลว่าที่เองคบกับเสือกับข้าก็เพราะเองนับถือในฝีมืออันสืบเนื่องมาจากเองโค่นล้มข้าสองคนไม่ลงยั่วอีกข้านับเองสองคนเป็นเพื่อนก็เพราะข้ารักน้ำใจหรอกโว้ยไอ้เรื่องน้ำใจนี่มันสำคัญกว่าเรื่องอะไรอื่นทั้งนั้นเดินคุยกันมายั่วเย้าหยอกล้อกันมาจนเกือบจะถึงปากตรอกเจ้าก้อนเงยหน้าขึ้นมองไปข้างหน้าทันทีที่เห็นขาที่กำลังก้าวก็หยุดไปเองโดยอัตโนมัติเฮ้ยหยุดก่อนเว้ยท่าทีมันพิกลซะแล้วนั่นมันพวกไหนกันวะเสือและเจ้าโตหยุดกึกมองไปพร้อมกันก็แลเห็นหนุ่มวัยรุ่นร่วมสิบคนยืนกระจายขวางอยู่ตรงปากตรอกพอดีไอ้พวกประตูน้ำเจ้าโตอุทานเมื่อจำหน้าได้เสือเม้มริมฝีปากแน่นมองดูกลุ่มคนข้างหน้าตาไม่กระพริบนึกสงสัยอยู่แล้วเชียวว่าน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังจดหมายฉบับนั้นบัดนี้มันก็จริงขึ้นมาแล้วพวกนั้นเท่าที่เห็นเดี๋ยวนี้มือเปล่าแต่ในกระเป๋ากางเกงของมันใครจะไปรู้ว่ามีอะไรซุกอยู่บ้างนี่แหละที่ข้าว่าสงสัยจะพูดแต่เองห้ามไว้ไอ้พวกนี้แหละที่เขียนจดหมายไปหลอกให้เองออกมาเสือบอกแล้วจะทำกันยังไงดีล่ะเจ้าก้อนถามเร็วพวกมันมากกว่าทางที่ดีควรกลับวัดก่อนเอาก็เอาเจ้าโตตกลงทั้งสามหมุนตัวหันกลับทันใดก็เห็นหนุ่มนักเลงวัยรุ่นอีกเกือบสิบคนกำลังเดินจากก้นตรอกขึ้นมาช้าๆสายตาทุกคู่ของเจ้าพวกนั้นจ้องจับตรงมายังร่างของศิษย์วัดทั้งสามตายหาเจ้าก้อนสะบดออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำเจอทั้งขึ้นทั้งล่องเหงื่อซึมออกมาชุ่มอุ้งมือเจ้าโตไหวเหรอมันพึมพำหนึ่งต่อตั้งเท่าไรวะเนี่ย เสือตอบเฉลี่ยแล้วกว่าหนึ่งต่อเจ็ดเสร็จไม่มีทางแล้วพวกเรามันก็มือเปล่าทั้งนั้นเจ้าก้อนว่าเสียงแผ่วและติดจะเคลือเคลือเอาด้วยปอดเหรอก้อนเสือถามหัดโทถามได้ประตูจะใส่ตีนหมาโกยก็ไม่มีอย่างนี้ข้าไม่ปอดมันก็เก่งเกินมนุษย์มนาไปหน่อยละแต่เอ็งละโตเอ็งมันโตกว่าเพื่อนแถมเคยต้อนใครต่อใครเล่นเป็นเตออยู่ในวัดเอ็งอาจรู้สึกไม่ยี่เจ้ยเฮ้ยอย่ายอข้ากำลังแสนแสบอยู่แสนแสบเออแสนแสบหัวใจชิบหายที่ดันไปหลงเชื่อไอ้จดหมายปลอมของมันมิหนำซ้ำยังพลอยพาพวกเองสองคนเข้าที่ลำบากไปด้วย อย่าคิดท้อสิเสือปลอบและปลุกยิ่งต่อหน้าพวกมันแยะๆงี้เรายิ่งต้องกล้าฮ่าเจ้าก้อนอุทานกลับเป็นอย่างนั้นไปจริงๆข้าไม่ได้พูดเล่นลงรูปนี้เราต้องวางท่าให้สมศักดิ์ศรีเข้าไว้ใช่ว่าเราจะเป็นศิษย์ไม่มีอาจารย์ไร้ของดีเสียเมื่อไหร่ปลุกหนุมานเข้าเถอะเดี๋ยวก็ได้แหลกใครแหลกไอ้ก้อนยังกังขาเอาเถิดหน้าอย่ามัวซักเวลาไม่คอยท่าทั้งสามภาวนา คาถาปลุกตัวทันทีด้วยการสำรวมจิตรำลึกถึงครูบาอาจารย์กลั้นใจท่องคาถาสี่ตัวชั่วพริบตาเดียวก็รู้สึกแน่นขึ้นมาบนหัวอกขนลุกสู้ซ่าเนื้อตัวคันยิบยับใจคอฮึกเหิมอยากจะโลดเต้นเพ่นพยองสำแดงเดชขึ้นมาทันควันขณะนั้นพวกนักเลงวัยรุ่นแห่งย่านประตูน้ำซึ่งแยกกันเป็นสองกลุ่มและเดินเรียงแถวบีบเข้ามาทั้งสองด้านก็มาหยุดปักหลักเตรียมประจันบานในระยะกระชั้นชิดเปิดฉากเลยนะเฮียอางเจ้าคนหนึ่งเอ่ยเดี๋ยวก่อนจะลงมือลงตีนต้องมีการเจรจาให้มันรู้เงาหัวของมันล่วงหน้านิดหน่อยเฮียอางของเจ้านั่นซึ่งมีชื่อเต็มว่าสำอางเป็นหัวหน้ากลุ่มอันธพาลวัยรุ่นเอ่ยสำอางคนนี้แหละที่เคยสั่งการซักซ้อมเจ้าโตต่อหน้าแม่ค้าอ้อยหน้าหวานเมื่อค่ำวันก่อนไอ้โตคืนนั้นเองให้พวกเองลอบกัดข้าเพราะฉะนั้นวันนี้ข้าจึงมาคิดบัญชีเอง เองพูดแบบหมาปากจะขย่ำลูกแกะนี่ว่าเจ้าโตโต้เดี๋ยวนี้มันสติมั่นไม่วอกแวกพลั่นเพลิงแล้วมันจึงส่งเสียงฉะฉาน โดยเอานิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะของอีสปมาอ้างอย่างเก๋แต่เผอิญพวกข้าไม่ใช่ลูกแกะพวกข้าสามคนนี่เปรียบเสมือนเสือโว้ยคลื่นไส้วะลูกกะโลอีกคนหนึ่งของเจ้าสำอางสำรากเสือกลัวเสือกระบากใช่ไหมวะอาจใช่ก็ได้ถ้าอีกประเดี๋ยวถ้าอีกประเดี๋ยวหัวมึงถูกต่อยแตกแตกดังโพละซะด้วยเจ้าก้อนต่อลุมล่อมันเหอะพี่เจ้าคนยั่วก่อนยั่วขึ้นมาทันทีเสือก้าวออกมาข้างหน้าก้าวหนึ่งพลางถามเจ้าสำอางเสียงหนักแน่นเอ็งเป็นหัวหน้าคุมมาใช่ไหมเจ้าสำอางชักแปลกใจนิดๆเจ้านี่ตัวเล็กเกรงหน้าตาก็ขี้ริ้วไม่เข้าท่าแต่ท่าทางมันอาจหาญเอาการใช่ไอ้หนูข้าชื่อสำอางทั่วทั้งย่านประตูน้ำรู้จักข้าดีทั้งนั้นก็ดูท่าจะเป็นนักเลงใหญ่มีความสลักสำคัญอยู่ไม่น้อยแต่ทำไมถึงใช้วิธีรุมแบบคนไม่มีฝีมืออย่างนี้ล่ะทั้งๆที่คนอย่างข้าก็ไม่ใช่ว่าจะวิเศษเก่งกาจมีชื่อเสียงมาจากไหนทำไมจะต้องกลัวใครวะกลัวลูกน้องตัวเอกของเจ้าสำอางที่ยืนกระแสะอยู่ข้างลูกพี่กระชากถามเสียงเขียวก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนเสือตอบอย่างใจเย็นแต่ต้องมีละเพราะคนที่ไม่กลัวคนที่แน่ใจตัวเองว่าเป็นนักเลงแท้เก่งมีฝีมือจริงละก็จะเหยียบใครสักคนสองคนให้ขึ้นชื่อลือชาไม่จำเป็นจะต้องอาศัยพวกแห่กันมามากมายก่ายกองให้ขายหน้าตัวเองอย่างนี้ทำแบบนี้ไม่ว่าใครที่มาเห็นหรือรู้เรื่องจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวว่านี่มันวิธีของคนโง่คนขี้ขลาดพอแล้วโว้ยเจ้าสำอางตวาดคนขี้ขลาดคือมึงไม่ใช่กูไอ้หนูมึงเห็นพวกกูมันเยอะมึงปอดก็เลยพูดออกมาอย่างนี้กูรู้หรอกว่ามึงไม่ต้องกลัวกูไม่สั่งพวกให้รุมเข็นฆ่ามึงหรอกเดียวต่อเดียวให้มันเห็นดำเห็นแดงเชียวเอามึงเลือกเอาสมัครใจจะลองกับคนไหนก็ได้เป็นคู่แรกเปิดรายการในวันนี้แน่นะแน่สิวะคนอย่างกูพูดคำไหนคำนั้นไม่มีการรุมไม่มีการรุม ไม่มีแน่แต่ทีนี้ถ้าข้าเลือกคนไหนแล้วคนนั้นเกิดอิดเอื้อนบิดพลิ้วไม่กล้าสู้ขึ้นมาล่ะไม่มีโว้ยมึงอย่าสงสัยไปเลยมันตัวไหนไม่ยอมสู้กับมึงกูจะกระทืบมันเองมันจะกระทืบไม่ได้นะสิทำไมถึงจะกระทืบไม่ได้วะเกิดมาข้ายังไม่เคยเห็นใครกระทืบตัวเองได้สำเร็จสักทีหาอะไรวะมึงพูดยังไงพูดภาษาไทยยังไม่เข้าใจก็แย่หน่อยที่พูดเมื่อกี้ก็หมายความว่าข้าท้าเองไงล่ะหาเจ้าสำอางอุทานอย่างไม่เชื่อหูตัวเองหาอะไรอีกเล่าข้าท้าเองเองจะสู้หรือไม่สู้สู้ก็เข้ามาไม่สู้ก็พาไอ้พวกสวะของเองเหล่านี้กลับไปซะเองท้าข้า ช้าๆไอ้หนูจะวอนหาที่เสียแล้วข้าดีกว่าเจ้าโตว่ามันค่อยสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยเป็นความจริงรูปร่างของเจ้าเสือเล็กกว่าเจ้าสำอางมากแต่ข้าเป็นคนท้าคนอย่างข้าถ้าจะสู้เองก็รู้ดีโตข้าไม่สนเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเออจริงวะเจ้าโตร้องเพิ่งนึกได้ตัวมันเองเคยเถือกับเจ้าเสือมาแล้วและเถือไม่เข้าจนกลายมาเป็นเพื่อนเกลอกันทุกวันนี้ว่าไงไอ้อ่างอย่ามัวทำอ้อยอิงติดอ่างอยู่เกิดมายังไม่เคยมีใครที่ตัวเล็กกล้าท้ากล้าลบคมถึงเพียงนี้เจ้าสำอางโมโหเต็มที่ลืมคิดถึงสิ่งอื่นใดกระชากมีดชายธงเล่มเคืองออกมาทันทีตามความเคยชินไอ้หนูวันนี้กูต้องขอกรีดปากมึงให้ได้เอ็งใช้มีดงั้นข้าก็ต้องใช้ไม้รับเจ้าเสือว่า กระโดดไปคว้าดุ้นแสมท่อนหนึ่งที่ใครไม่รู้มาทำตกไว้ข้างๆทางนั้นขึ้นมาถือกระชับมืออย่างรวดเร็วเอาละทีนี้ถ้าเอ็งกรีดปากข้าไม่ได้เอ็งก็เห็นจะไม่น่าด้านเดินผ่านมาแถวนี้ให้อายหมาอีกในตาเจ้าสำอางลุกวาวเจ้านี่มีฉายาจากพวกของมันว่าไอ้จงอางเพราะมันมีฝีมือใช้มีดได้ไวราวกับงูฉกมันเริ่มแสดงฝีมือให้เห็นโดยการย่อตัวลงต่ำนิดหน่อยกางแขนทั้งสองข้างออกแล้วควงมีดที่ถืออยู่ในมือขวาเป็นวงกลมไม่เลววะเสือยิ้มและยั่วเพราะรู้ดีว่าการยั่วเท่านั้นจะทำให้มันโกรธและขาดสติสัมปชัญญะในการต่อสู้เอ็งถ้าจะเป็นลูกน้องพวกปาหีขายกอเอี้ยะข้างถนนมาก่อนเจ้าสำอางโกรธจนพูดไม่ออกมันสลัดมือโยนจากมือขวาใส่มือซ้ายอย่างว่องไวในชั่วพริบตาและมือซ้ายนั่นเองพุ่งมีดปราดหมายชายโครงของเจ้าเสือเจ้าเสือระวังอยู่แล้วจึงกระดกปลายไม้กันไว้ทันแต่คมมีดยังปาดหลังมือเป็นทางยาวไม่เข้าลึกในเนื้อเพียงเลือดออกซิบๆเป็นยางบอนเสือเหลือบชำเลืองดูแวบก็ใจชื้นเจ้าสำอาง เป็นมือมีดที่อยู่ในขั้นดีเหมือนกันมันใช้มีดได้ถนัดถนีทั้งสองมือบัดนี้มันเปลี่ยนมีดมาไว้มือขวาอีกแล้วและในแบบงูฉกอีกมันพุ่งเข้าหมายเสียบต้นคอของเสือทว่าคราวนี้เจ้าสำอางผิดหวังอย่างจังใจเสือไม่ได้นึกหวาดเสียวเกรงกลัวเจ้ามีดคมขาวเสียแล้วก้าวถอยออกไปนิดหนึ่งพอที่มีดจะพุ่งพาดเป้าแล้วก็หวดเจ้าดุ้นแสมท่อนนั้นลงไปบนท่อนแขนของเจ้าสำอางเต็มเหนียวได้ผลทันตามีดกระเด็นหลุดไปจากมือเจ้ามือมีดฉายาไอ้จงอางร้องโอกแต่มันก็แน่พอใช้มือซ้ายดึงมีดขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่เร็วไปกว่าความไวของเสือที่ตวัดดุ้นแสมฟาดซ้ำมันไม่แรงและถนัดถนีเท่าเมื่อกี้ถึงกระนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้แขนเจ้าสำอางตกห้อยลงไปได้เสือพรวดเข้าหาทันใดกระชากแขนซ้ายนั้นบิดขึ้นมาไพล่หลังพร้อมกับปลิดมีดออกจากมือส่วนไม้นั้นโยนไปให้เจ้าโตถือเจ้าลูกน้องทั้งหลายเห็นลูกพี่ตกอยู่ในอาการไม่สู้จะดีอย่างนั้นก็ทำท่าจะฮือเข้ามาแก้ทั้งสองด้านเสือเสือกปลายมีดจิ้มเข้ากลางหลังเจ้าสำอางพลางประกาศไถเสือเข้ามาข้าทิ่มหลังไอ้อางมึงขืนทำลูกพี่กูมึงตายแน่เจ้าลูกน้องคนสนิทของไอ้จงอางขู่ฟ้อและลูกพี่ของเองก็ตายแน่ๆด้วยเอาสิวะเข้ามาเจ้าพวกนั้นชักลังเลไม่กล้าไอ้อางเองสั่งให้ลูกน้องเองไปที่หน้าปากตรอกให้หมดเสือบอกกูไม่สั่งเจ้าสำอางคำรามอายเหรอไม่เป็นไรงั้นข้าสั่งแทนก็ได้อย่าถอยไว้พวกเราเจ้าสำอางร้องทันทีมันจะกล้าทำอะไรกูก็ให้มันรู้ไปอ้าวเมื่อเอ็งอยากจะยอมตายจริงก็เป็นไรไปข้าก็คนจริงเหมือนกันเอ็งไม่รู้จักข้าไอ้ข้ามันก็ไม่ใช่คนขี้คุยเหมือนเอ็งเอาละข้าจะนับหนึ่งถึงสามเอ็งไม่สั่งลูกน้องเองลูกน้องของเองไม่รักเองอยากเห็นเองถูกแทงข้าจะจัดการให้สมใจแน่เจ้าพวกนั้นยิ่งลังเลใจเพราะเสียงเสือมันเหี้ยมเกรียมหนักแน่นนักหนึ่งเสือร้องก้องไม่ร้องเปล่ายังกระแทกปลายมีดจิกเข้าตรงกระดูกสันหลังด้วยทำให้สำอางถึงกับสะดุ้งสุดตัวลูกน้องของมันหลายคนรวนจะเข้ามารุมกันถอยห่างออกไปจากปากตรอกเหลืออีกเพียงหกเจ็ดคนที่ยังจ้องตากันและจ้องหน้าลูกพี่ของมันอยู่เสือถอนมีดออกจากหลังและเงื้อง้าในท่าจ้วงแทงสองเจ้าสำอางหน้าเสียเจ้าลูกน้องที่เหลือเห็นลูกพี่ถอดสีอย่างนั้นก็รู้ว่าอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วจึงค่อยเคลื่อนเสือยังจ้องเขม็งไม่ลดละกระทั่งเจ้าพวกนั้นห่างไปอยู่ในระดับปากตรอกหมดแล้วจึงผลักเจ้าสำอางออกไปแขนสองข้างของเจ้าสำอางตกห้อยมันเดินก้มหน้างุดงุดไปหาลูกน้องของมันแล้วฝ่าลูกน้องของมันออกไปไม่พูดจามันไม่เพียงอายเสืออายเจ้าโตและเจ้าก้อนมันอายลูกน้องของมันเองด้วยมันไม่เคยคิดว่าจะมาเสียทีอย่างนี้ ชื่อเสียงของมันที่สร้างมาอย่างยากลำบากตั้งนานกว่าจะยิ่งใหญ่มีลูกน้องมากมายถึงขนาดนี้ถูกทำลายลงอย่างไม่มีชิ้นดีในชั่วระยะเวลาเพียงไม่กี่อึดใจสามเกลอศิษย์วัดมองตามจนนักเลงวัยรุ่นกลุ่มนั้นเลี้ยวลับหายไปจากสายตาหมดแล้วจึงหันหน้าเข้าหากันในที่สุดข้าก็เป็นหนี้เองอีกไอ้เสือเจ้าโตเอ่ยถ้าไม่ได้เองป่านนี้คงแหลกไปหมดแล้วเองมันกล้าเกินคนไม่ใช่อย่างนั้นหรอกข้าเองที่แรกก็แข็งใจกล้าเหมือนกันเพราะข้าเห็นว่า ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะยันพวกมันไว้ไม่อยู่มันพวกมากกำลังใจมันดีอยู่แล้วถ้าเราทำหงอมันก็จะยิ่งได้ใจใหญ่แต่ถ้าทั้งๆที่มันมากกว่าเราทำเป็นว่าไม่กลัวมันมันก็ต้องสงสัยและคิดว่าถ้าเราไม่บ้าก็ต้องมีอะไรดีในตัวแน่มิน่าเองถึงท้ามันก่อน นี่แหละวิธีของข้าเมื่อพูดให้มันไม่รุมได้สำเร็จก็ต้องทำอย่างนั้นจะสู้มันได้หรือไม่ได้ไม่ต้องคำนึงสู้ไปแล้วรู้เองแต่ต้องทำไม่เกรงมันไว้ก่อนแล้วอีกอย่างที่ข้าใช้ก็คือยั่วให้มันโกรธมากๆคนเราถ้ายอมปล่อยให้ความโกรธเข้าครอบงำสติปัญญาความเฉลียวฉลาดมันก็ถอยห่างออกไป ให้ตายสิเองนี่ข้าจะเปรียบเหมือนอะไรดีนะเสือยิ้มไม่ต้องเปรียบหรอกเสียเวลาไปหาอะไรดื่มกันดีกว่าเมื่อกี้ข้าแกล้งใจแข็งเสียงแข็งกับไอ้พวกนั้นเสียคอแห้งเป็นผงแล้วไปสิข้าเป็นเจ้ามืออย่างที่ตกลงไว้แต่ต้นเจ้าโตบอกเลี้ยงอ้อยควันน้ำเชื่อมนะเจ้าก้อนเยาเจ้าโตหันมาค้อนไอ้บ้าเจ้าก้อนหัวเราะชอบใจแล้วเหลียวไปถามเสือข้าขออีกสักคำเถอะถ้าบังเอิญเองนับถึงสามแล้วไอ้พวกนั้นมันเกิดดื้อไม่ยอมถอยเองจะแทงไอ้อ่างจริงๆไหมข้อนี้ข้าตอบไม่ได้ข้าบอกได้เพียงว่าตอนนั้นข้ากลัวแทบตายพูดเป็นเล่นไม่ใช่พูดเล่นข้าพูดจริงๆเองกลัวอะไรวะกลัวไอ้พวกนั้นมันจะไม่ถอยนะสิเองไม่ได้เห็นไม่ได้ยินหรือข้าแผดเสียงเสียงดังลั่นทำหน้าทำตาเหมือนกับคนบ้านั่นน่ะเพราะข้ากลัวและต้องการให้พวกมันกลัวละรู้ไว้เถอะ